ทางใดก็นำโลด <laughs> บ่ใครพิธีรีตอง เอาเรื่องฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นหลัก มื้อนี้ก็บ่มีผู้ใดบ่รู้จักดอกเนาะ ถึงวันพระ มื้อนี้เป็นเรื่องที่วันดีนำนั่นน่ะ ดีเลิศประเสริฐ มื้อที่มันตรัสรู้ รู้จักบ่ บักคำน้อย
วัน
วันอะไรวันนี้ครับ
วันสำคัญ
พาไป วัดเรื่อยอยู่ดอก
วันยามมื้อเช้า
มันไปยาพระ
<laughs> วันเสียเงิน <laughs> วันนี้วันวิสาขบูชา
หยุดวันนี้หยังบ่รู้
เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนา
อืม คือไว้บ่ล่ะ
เด็กน้อยก็ คันนั่นเขาก็ใส่ใจเนี่ยเขาก็เข้าใจผู้ใหญ่ก็ยิ่งบ่ใส่ใจก็บ่เข้าใจเด้ เพราะพุทธศาสนานี่ มันสำบายโพด สำบาย เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้นั่นนะ มันก็เป็นจังซี่ทุกๆศาสนานั่นน่ะ เพราะว่า สิไม่ให้คนเชื่อทั้งหมดน่ะ เพิ่นเอิ้นว่านานาจิตตัง ที่พาสวดพาเฮ็ดพาทำอยู่นี่เพื่อเพื่อให้มันกายบริสุทธิ์นั่นน่ะ กายบริสุทธิ์ ใจก็บริสุทธิ์ ปากก็บริสุทธิ์ เงียบไว้ซะก่อนอย่าเพิ่งเว้านั่นนะ อยู่ว่าง แป๊บหนึ่งมันก็ได้นั่นน่ะ กายมันมีสามอย่างเฮ็ดให้มันบริสุทธิ์ เพิ่นเอิ้นว่ากุศล กุศลกรรมบถสิบนั่นนะ กายสามมีหยังแน่ บ่ฆ่าสัตว์ บ่เบียดเบียนกันนี่ล่ะ บ่ลักขโมย บ่ลักขโมยกัน แล้วก็บ่ประพฤติผิดประเวณี สามอย่างนี่ อันสี่อย่างนี่ หนึ่ง บ่พูดคำหยาบ บ่พูดคำเท็จ บ่พูดส่อเสียด ซับซ้อยอย่องกัน ให้มันผิดกันนั่นนะ อันนี้คำหนึ่ง ฮะ คำหยาบ คำหยาบ คำเท็จ คำส่อเสียด คำ อิหยังล่ะ เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วก็อิหยังอีก นึก <laughs> มันกระโดดข้าม <laughs> มันมีอยู่สี่อย่างนั่นนะ มันมีอยู่สี่อย่าง บางทีมันก็กระโดดข้ามความคิดมันไปทางใหม่ก่อนแล้ว มันเร็ว โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เราใส่ตัวหลักนี่ล่ะ คันเฮ็ด ผิดอันที่สามนี่ผิดเลยนะ หาจังหวะมาเฮ็ดทานก่อนหมู่นี่ล่ะ อันแรกนี่หนึ่ง โลภ นี่ล่ะ อันโลภ โลภอยากได้ของเขานี่ล่ะ อภิชฌาพิสมะโลภะนี่ โลภะ โอ้ยมันโลภอยากได้เนาะ ก็อย่าเบียด อย่าพยายามให้พยาบาทกันเบียดเบียนกันนั่นล่ะ เรื่องตอนแรกๆมันก็หยอกๆกันเล่นนั่นล่ะ <laughs> ต่อไปก็ฆ่ากันต่อบาด จองเวรจองกรรมกันก็เป็นพยาบาทมาดร้ายกัน ต่อมา อีกอันหนึ่งก็คือเฮ็ดให้มันถือคันลองของธรรมนั่นน่ะ เฮ็ด บ้านเฮาเว้าภาษาง่ายๆอยู่เหมาะๆแมะๆนั่นนะ อยู่คือบ้านคือเมียงเพิ่นนั่นนะ อย่าผิดกัน อย่าทะเลาะกัน แม่นบ่ โยเหมาะแม่ๆนี่แปลฟังยากยากนี่เว้าก็ง่ายแต่ว่ายามเฮ็ดเฮ็ดยากยาก มื้อนี้เฮามาคิดถึงคุณเพิ่นซื่อๆดอกนะมีหยังแหน่บริสุทธิคุณ ปัญญาธิคุณ ความกรุณาธิคุณมีอยู่สามคุณ ที่เราต้องคิดฮอดเพิ่น มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดนั่นล่ะ ยังว่ามาเฮ็ดบริสุทธิ์เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบริสุทธิ์ คือมันดื้อ คือมีนิทานเพิ่นเว้าสู่ฟังแต่น้อยนั่นล่ะนั่นเป็นนิทานอยู่ในธรรม นิทานห้าร้อยศาสตร์ของพระพุทธเจ้านั่นล่ะเพิ่นเว้าพ่อกับลูกไปหารับจ้างตีกลองรับจ้าง พอดีเป็นหน้าเทศกาล ไปตีจั่งใดบ่ตีลูกชายก็ตีเก่งในจั่งหน่อย ตีกลองม่วนนั่นล่ะเพิ่นว่าตีกลอง เฮ็ดมามื้อนั้นได้เงินหลายหลายดีใจหลายนั่นนะได้เงินมาหลายเมื่อ เดินทางกลับบ้านเนี่ยทางกลับบ้านมันบัดไกลเนี่ยมัน อ่าต้องย่างผ่านดงไม้ป่าไม้ ป่าไม้บนป่าดงไม้ป่าไม้วันนั้นมันมี อ่าอิหยังล่ะเพิ่นว่าเอิ้นว่าโจรโจรโจรห้าร้อยบ่โจรสามร้อยห้าสิบ <laughs> โจรสองร้อยห้าสิบก็ได้ จอบถ้าปล้นนั่นนะ ลูกชายเพิ่นดีใจหลายเพิ่นก็ตีกลองไปขับทางนั่นล่ะตีไปตีไปก็ร้องเพลงไปนำ คนเฮามันดีใจเนาะก็เฮ็ดไป พ่อก็ว่าบักหลาคันสิอยากตีอีหลีก็ตีแบบตีกลองศึกซะบักหลานะ ตีกลองศึกคือยังบ้านเฮามาตีเนี่ยตีกลองเส็งไหมยาย
ค่ะ
ตีกลองศึก บ่ตีบัดมันก็ตีตามจังหวะมันพอใจมันแนวมันมักนั่นล่ะนำเอานำเอาคือกันนั่นล่ะ เศร้าละบักหลาเอาละเอาละโอ้ยบ่ ต่างซ้อมไปนำนั่นนะ <laughs> มันก็คิดไปแนวคนละอย่างกันนั่นนะ พอไปฮอดกลางป่ากลางดงเขาก็โจรเขาก็มาปล้นเอา นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนว่าดื้อ ให้มันเป็นนั่นนะ หูอยู่ดอกทางหูแต่ว่าเวลาเอามาใส่งานจริงๆนะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นนะ คือการเราสวดสาธยายไปว่าหั่นน่ะมันเป็นปริยัติไปในตัวการมาเฮ็ดจังซี่มันก็ได้เป็นปฏิบัติพร้อมนะแล้วผลมันจึงส่งออกมา ส่งออกมาเป็นความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละทุกข์สุขอ่า ว่างๆนั่นนะเป็นอุเบกขา เมื่อใดมาแล้วมันก็จะเกิดอ่าถ้ามันเป็นเรื่องบ่ดีบาดมันสิเกิดเป็นกิเลสตัณหานี่ ตัวกิเลสตัณหานี่มันสิพาเฮาไป อ่าเว้าภาษาบ้านเฮานี่เว้าให้มันง่ายๆก็คือหมองูตายเพราะงูนั่นแหม รู้จักอยู่ดอกงูแต่อยากกินต้มงูนั่นนะ
อืม
เอางูมาต้มบางทีก็เป็นพิษได้คือกันเด้เนาะ เอามากินเห็ดกินพิษกินหยังก็ตายเพราะงูบางทีก็ไปไปหยอกมันเล่นนะนะไปหยอกมันเล่น เขาก็มาฝึกมาหัดพัฒนากันเพื่อกันหยัง คันมีกิเลสตัณหาเนาะมันก็ต้องการแสวงหาเนาะคนคนความอยากได้เนาะกิเลสตัณหามามันอยากแล้วเด้ อยากปุ๊บก็อยากแสวงหาเมื่อแสวงหาก็ได้มาได้มาก็เกิดความ เอ่อ ฮักมันนั่นตัวบัดนี้เห็นบ่คันได้มาก็โอ้ยดีใจแล้วบัดนี้เห็นบ่คือนิทานเว้าสู่ฟัง น้อยๆนี่ก็ดีใจล่ะตีกลองมาล่องป้องแป้งไว้แล้วบัดนี้โอ้ยฉลองเพิ่นว่าเด้ อ่า
ทุกคนก็กิน
ฉลองตีฉลองไว้แล้วบัดนี้เล่นม่วนสนุกเฮฮา ปงแกรักแล้วก็ยังเกิดความเพลิดเพลินนี่ล่ะเมื่อเกิดความเพลิดเพลินแล้วเกิดความมัวเมาบัดนี้สยบมัวเมา สยบมัวเมาได้หยังอีกเนี่ย สยบมัวเมามาแล้วเกิดติดอกติดใจติดอกติดใจเกิดความตระหนี่ขี้เหนียว เกิดความหึงหวงตามขึ้นมาเออ มันจึงเกิดความชั่วร้ายทั้งหลายเออสิ่งทั้งหลายนี่มันจึงเกิดมามีคำปากคำเว้าขึ้นมาเกิดอาวุธ มีดมีคม ใส่มีดใส่หอกใส่ ปืนใส่หยังขึ้นมาเออมันจะเกิดความวุ่นวายสาดคนเยื้อแย่งซึ่งกันและกันนี่แหละมันบ่เกิดความทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันการส่อเสียดการเว้าเท็จการเว้าคำหยาบอิหยังต่างๆมันยังเกิดขึ้น จึงเกิดความเบียดเบียนซึ่งกันนี่มันเป็นกระบวนธรรมนี่ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้แล้วเพิ่นก็ พิจารณาเหตุของมันมันเป็นจั่งซี้มันมันสิค่อยๆเป็น กระบวนธรรมมันสิค่อยๆทำงานคือจิตเวลาเฮาคันบ่เฮ็ดให้มันช้าลงนี่เพิ่นเป็นหยังคือจั่งให้เฮามาฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตมันหมุนช้าลงนำแหน่การทำงานของมันให้มันรู้จักช้าลงแหน่เกิดความสงบ คันบ่นิ่ง คันบ่นิ่งเฮาก็บ่รู้จักเด้อันใดมันเป็นอันใด เพราะว่ามนุษย์เฮานี่เวลาทำงานระบบอัตโนมัตินี่มันทำงานเร็วมากนะนะ สิ่งที่ถูกรู้มันสิหมุนเร็วเด้ ส่วนใหญ่แล้วเฮาจะไปหลงแต่สิ่งที่ถูกรู้เด้สิ่งที่ถูกรู้มีหยังแหน่ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เห็นบ่ มันมีอยู่ห้าอย่างหกอย่างอ่ะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะน่ะธรรมารมณ์ทางใจ เออมันนี่มีเกิดจากหยังตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละอ่ามันนี่ส่ง มันนี่โยนเข้ามาหาใจเฮานี่คือสร้างนี่ ใจเฮานี่มันคือสร้าง เป็นบ่อน้ำนะนะบ่อโยนลงมาอายตนะเพิ่นเอิ้นว่าบ่อก็ได้นะนะภาษาแบบบ้านๆเฮา โยนเข้ามาบ่อบ่อฮ้างสร้างฮ้างนั่นล่ะ โยนเข้ามานี่บัดนี้ เฮาก็ไปหลงแต่เรื่องพวกหมู่นี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังบัดนี้เอิ้นว่ามายา คันเกิดเรื่องเวทนาขึ้นมานี่ที่เว้าสู่ฟังน่ะหนึ่ง เมื่อเกิดความรู้สึกนึกคิดถึงมันเป็นเวทนานี่ มันส่งออกมาเป็นกิเลสตัณหามายามใดนี่ มันสิส่งกระบวนธรรมออกมาเป็นกิเลสตัณหาเป็นการเสาะแสวงหาเป็นการได้มา ต่างๆนี่เกิดต่อมาก็มาเกิดความหึงหวงกันได้ความสยบเพลิดเพลินอย่างต่างๆเกิดความหึงหวง คันเฮาบ่รู้จักมารู้จักฝึกหัดพัฒนานี่ มันสิวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะ มันเป็นเรื่องบ่แล้วบ่จบ อันแนวมันแล้วมันจบมันก็มีอยู่บัดนี้ แนวมันสิแล้วเด้ แนวมันสิแล้วเพิ่นก็ให้มาฝึก คันเฮาบ่ยังบ่จักมาฝึกจักเทื่อนี่มันบ่ได้ไปไสมาไสแล้ว ฮู้หมดนั่นล่ะเถียงบ่สังเกตเบิ่งนี่เด็กน้อยๆหมู่นี่เถียงพ่อเถียงแม่เถียงเก่งเก่งฮู้ผู้แนวแต่งให้เฮ็ดนั่น <laughs> เอียงบับโลดบักหลาล้างจานแนวว่าซั่น แม่นบ่ ฮะแต่คันได้กินอยู่นี่โว้ยถามนั่นแหล้ว คือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นถามอีหยังก็ถามนี่เข้ามาแต่ไสน่ะเนาะมีนิทานธรรมบทอยู่แต่กี้ เขามาแต่ไสมาแต่จานนั่นแหล้วมันก็ถามมาแต่หม้อผู้ละคนตอบ <laughs> แม่นบ่ มันบ่รู้จักมันไปมันมาเนาะผู้ละคนไปเห็นอยู่เหล้ามันก็ว่าอยู่เหล้าพู้นแหล้ว เข้ามาแต่เหล้าตั่วมันตักมาพู้นมาสีมาตำซะก่อนแม่นบ่ มันก็ไล่ไปอันนี้มันถูกเฮากันถ้าบ่ได้มา อบรมพัฒนานี่บ่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมอันเรื่องพวกหมู่นี้มันเป็นตัวขี้ซื่อเด้เอามือชี้ไว้ซื่อ ขี้แนะแนวทางมันยังบ่ทันได้เป็นธรรมะแท้ๆเด้ในการฟังนี่ การปฏิบัตินี่คือการที่เฮามานั่งฝึกจั่งซี้ล่ะฝึก เฮ็ดให้มันว่าง คันมันว่างแล้วมันจั่งสิเข้าใจสงบเด้ เฮ็ดยาก อย่างพวกหมู่นี้ฟังง่ายซื่อๆเว้าก็ยากอยู่ดอก เป็นหยังพระก็ยังบ่เว้าเนี่ยก็ยังให้มันละเอียดให้มันนั่น บางทีมันก็บังคับอยู่หนึ่งสมาธิอาตมาก็บ่ค่อยสูงปานใดก็บ่เห็นแจ้งเห็นจริงคือเพิ่นปานนั้นนะ ก็เว้ารับผิดชอบอยู่เด้ ความเว้านี่บ่แม่นว่าไปเว้าตามหนังสือจนเกินไปนั่นนะอันนี้เราปฏิบัติได้ส่ำใดเราก็เว้าส่ำนั้นนะนะ เห็น คันเราอยากได้อีหลีมันก็ได้มันมีกำลังอยู่เฮ็ดเฮ็ดกำลังฌานน่ะมันเกิดนั่นล่ะบุญญาบารมีมันสิมาได้ก็คือกำลังนั่นล่ะคือเฮานั่นล่ะ เด็กน้อยส่ำนี้ ให้มันยกของมันยกได้ส่ำใดน่ะเฮาก็ผู้ใหญ่ ให้ยกได้ส่ำหนึ่งแม่นบ่ผู้เฒ่าเฮาบัดนี้ยกได้ส่ำใดบัดนี้นี่ ฮะ
มันเด็กน้อย
คือเอาหนูตะกี้ล่ะแบกขอนไปยุ่งมันสิ มันบ่เบาซุมื้อนี้จับไว้เอาใส่ไปสู้โลดแล้ว มันหนักเด้ มันฝึกยาก ฝึกแต่ขนาดเขาสิเอาสัตว์ภาษาว่าสิ่งมานี่เอามาใส่นี่เขาก็ยังต้องมาฝึกมาหัดเนาะ คนนี่โอ้ยกว่าสิฮู้เรื่องได้แต่อาตมาก็สี่สิบปีจังเริ่มมาเข้ามาบวชเนาะ สี่สิบปีจังเริ่มฮู้เรื่องเนาะ ความเป็นไปของชีวิตนี่มันเป็นไปอย่างไรมันเป็นอย่างไรนะสภาวะของจิตนะ เพิ่นเอิ้นว่าชีวิตคืออะไรอย่างนี้นะตั้งคำถามขึ้นมาชีวิตคือสภาพของความมันอยู่ของมันเองนั่นล่ะตามกฎของธรรมชาติมันอยู่ของมันเองมันเป็นของมันเอง มันก็ดีของมันอยู่เด้ล่ะแต่ว่ามันไปตื่นจิตนี่มันไปตื่นนำมายาสาไถนั่นน่ะมายากลของมายาที่มันส่งเข้ามาน่ะ รูปเสียงกลิ่นรสมันคนอยู่นี่น่ะ เพิ่นจังให้เฮาตั้งสติจอบเบิ่งเด้ มีนายประตู จอบเบิ่ง มันเข้ามาทางใดก็จอบเบิ่งสังเกตเบิ่งอาการมัน ค่อยๆสังเกตเบิ่งฝึกหัด แต่ว่าก่อนมันสิเป็นหลายนั่นนะก่อนสิเป็นหลายฝึกเพิ่นจังให้ฝึกฝึกเบิ่งลมหายใจ เฮ็ดยาก ก็ยังว่า บ้านเฮานี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิจั่งสิได้เข้ามาอบรม <laughs> ปีหนึ่งก็จักเที่ยเอง เขามีเวลาก็เฮ็ด ให้มันได้ขีดใส่ปฏิทินในปีนี้นะปีนี้โอ้ยได้เฮ็ดเต็มๆว่าซั่นเออ ได้เฮ็ดศีลก็เต็มเออ บริสุทธิ์เต็มเออแม่นบ่ล่ะมีศีลเต็มที่ว่าพระกรุณาธิคุณปัญญาธิคุณเออ มีหยังอีกบริสุทธิ์ที่คุณสามอย่างนี่ เฮ็ดความบริสุทธิ์มื้อนี้เฮาก็มาระลึกนึกถึงนั่นล่ะความบริสุทธิ์ของเพิ่นสามอย่างนั่นล่ะ เฮ็ดเฮาก็มาเฮ็ดโตเฮาบัดนี้ระลึกถึงแล้วก็มาเฮ็ดนำทำตามตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ แนวใดมันดีเฮาก็เฮ็ด นั่งเล่นๆไปบ่มีหยังก็เฮ็ด สร้างความรู้สึกกับลมหายใจอยู่หมดมื้อจากนี้ไปฮอดค่ำลองเบิ่งเด้อแม่นบ่นี่ นี่นี่ เฮ็ดสร้างความรู้สึกคันรู้สึกรู้เมียยามใดก็เออสติมันได้จับอยู่หั่นน่ะ สตินี่มันมีมาครบหมดนั่นน่ะ อ่ามันได้มีความเพียรมีหยังมาหมดน่ะ ธรรมมันบ่มีหลายเรื่องนี่มันมีเรื่องเดียวเรื่องกำมือเดียว เว้าสู่ไอ้ เพิ่นฟังอยู่บ่เซาดอกยายนิ่ม จริงๆแล้วมันมีบ่หลาย บอกภาษาบาลีเพิ่นไว้อยู่เมื่อวานนี่สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะอภินิเวสายะ
ทีนี้เวสายะ
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง บ่ควรยึดมั่นถือมั่นบ่ติดมันนั่นนะ ฮู้เรื่องมัน คันแปลบ้านเฮาก็เพราะปานนั้นน่ะนะแปลง่ายที่สุดนั่น
เวทนา
สักแต่ว่าก็ได้
เว
แต่ว่าต้องฮู้เรื่องเด้ บ่แม่นว่านั่นซื่อๆเด้ ฮู้ก็ต้องเข้าใจมัน คือเงินนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเป็นพิษก็ได้เด้เงินนี่ แม่นบ่แม่นี่ เฮ็ดให้มันเป็นคุณก็ได้ มาสู่เรื่องนั่นล่ะ เฮาเบิ่ง เพิ่นว่าเบิ่งทุกข์เบิ่งสุข เบิ่งดีเบิ่งชั่ว คันเฮาเฮ็ดเป็นบ่ยากเด้ เฮ็ดเรื่องพวกนี้ เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดปลอมเฮ็ดใจมันช้าๆลงแหน่จักหน่อย ใจมันคิดเร็ว เฮาก็หาวิธีเฮ็ดจั่งใดมองหลายๆมุมเอา ฝึกยากอยู่เด้ ฝึกเรื่องพวกนี้ อาตมาเป็นพระเองนี่ยังญาติโยมให้โอกาสมา มาฝึกหัดพัฒนาเรื่องพวกนี้เฮ็ด เพราะว่าสิ่งพวกนี้กายกับใจนี่มันของคู่กันนี่ แม่นใจเฮามีเต็มร้อยปานใดก็ตาม กายมันก็บ่ซอยนี่ ห่าลางเที่ยก็ป่วยจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวก็อาพาธ เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ เฮ็ดหลายก็บ่ได้ต้องคอยอุ้มชูกันไป เพราะว่าบุญญาบารมีนี่เติมยากนั่นนะ มันเป็นหลงอยู่เด้ มนุษย์เฮานี่มีคุณงามความดีคือหยัง ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ สี่อย่างนี่มันสิสร้างความเพียรได้ เพียรมันมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง เพียรระวังก่อนตัวแรกนี่ เพียรระวัง การมีความระมัดระวัง มีความแสวงหา เสาะแสวงหารักษา เฮ็ด คันเฮาบ่รู้จักระมัดละนำตัวหนึ่ง เมื่อระวังแล้วก็ต้องรู้จักละนี่ ละดีละชั่ว ละดีละชั่วแล้วก็การแสวงหากับการรักษามา สี่อย่าง เทวดาเฮ็ดได้บ่ บ่ เทวดานี่มีแต่ความระลึกนึกคิดเอาเด้ เนี่ยคือยังบุญเฮามาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ เทวดากับพรหมจั่งซี้ พรหมก็บ่มีตัวผู้ตัวแม่จั่งซั้นนะ รูปพรหม กับอรูปพรหมสองอย่าง บ่มีตัวผู้ตัวแม่ เพราะว่ามีแต่สุขกับอุเบกขา มีอยู่สองอย่างที่นี่ แต่ทั้งหมดก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่ามันติดอยู่หั่น มันก็ต้องกลับมาเป็นคนคือเก่า เทวดาก็ไปติดกามคุณอยู่หั่นแหล้ว คิดเอา แสวงหาเอา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บางทีก็จั่งซี้ล่ะ พี่น้องเฮ็ดมาก็อุทิศ หมู่เจ้าก็เฮ็ดอุทิศไป คันเพิ่นโมทนานำก็ได้ต่ออีกแล้วเนี่ย มันก็เป็นจั่งซั้น แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เดะบาดนี้ มันได้มีแต่แนวสำบายตื่มนั่นนะ ส่วนสี่อย่างบาดนี้ เรื่องของสี่อย่างน่ะ สัตว์เดรัจฉานแม่นบ่ เปรตอสุรกายซุมนั้น สัตว์นรกซุมนั้นเขากินกรรมนั่นนะ เพิ่นจั่งว่าให้ปิดทางนรกเจ้าของให้มันได้นะ ค่อยฝึกไป เฮาก็เข้าใจดอกเรื่องพวกนี้ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป อาตมาก็ว่ามัน มันพอเฮ็ดอยู่นะ ว่าแนวเอาอีหลีน่ะนะ แม่นบ่แม่นี่ เฮาล่ะเฮ็ดเอาแต่แนวเล่นนี่อันนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ของ <laughs> จังว่าฆราวาสธรรมนี่มันของ ของจั่งใด เลี้ยงลูกก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่ เลี้ยงหลานก็พอเป็นเบี้ยอยู่ <laughs>
แล้ว
จังหน่อยจังหน่อยคันบ่ตายง่ายคันมันยืนดีๆนี่สิเป็นเหรียญบัดนี้เหรียญบ่พอหล่อนนี่
เหรียญแล้ว
เออจักสิเป็นหยังล่ะ
บาดนี้มันเหรียญแล้วยายนี้
เออ
เลี้ยงใหญ่ผู้หนึ่งซ้อนขึ้นมาผู้ผู้หนึ่งกำลังสิมีอีกเย็นกำลังทองอีกโอ้ยกูเลยสิบ่ได้ไปไสมาไสเนาะ
เออ เออ มันเป็นเครื่องวนเวียนก็ยังว่าแต่เจ้าของก็บ่ได้มีความรู้อีหยังนั่นนะไปไปมาๆแล้วผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าความรู้แค่หางอึ่งเงินแม่นความเพิ่นอีหลีนี่เนาะ
นี่ดีลูก
โอ้ยเราบ่ไปบ่มา
ให้เขาบ่ได้
เออเด็กน้อยคันบ่มีแนวบ่บ่ถูกใจคันเล่นเกมนี่หมดเท่านั้นล่ะ
อืม
สัพเพเพิ่นว่า อิหยังไงที่เพิ่นว่าความพอใจเป็นที่ตั้ง คนเฮาคันมีฉันทะนะสัพเพธัมมาฉันทะมูลกา คันผู้ใดมีความพอใจก็ สำเร็จไปแล้วครึ่งนึงทุกอย่างหมดนั่นล่ะ ต้องมองให้มันเป็นนี่ว่าพอใจก็ได้บางคนนี่พอใจ พอใจว่าเฮ็ดงานก็จริงอยู่ดอกแต่ว่าไปมองผุ่นไปมองยอดทางเฮ็ดงานเงินเดือนนั่นเห็นบ่ ไปมอง เฮ็ดงานแต่ว่าไปมองเงินเป็นประโยชน์ มันเลยเป็นทุกข์ แม่นบ่ แต่ว่าเฮ็ดงานก็เพื่องานนั่นแหละนั่นล่ะสิบ่เป็นทุกข์ เออ คันเฮาแยกออกไปแยกมันเป็นคือมองทุกข์ให้มันเป็นทุกข์ไหม คันมองทุกข์ว่าเฮานั่นแล้วว่านี่ แม่นบ่แม่นี่ ทุกข์นี่มันเป็นเฮายามไหนล่ะแม่นโลดโอ้ยมาเก็บแท้มาเก็บต่างบ้านต่างเมืองเขาก็เก็บคือกัน นี่ละเพิ่นยังว่าธรรมทั้งหลายมันเป็นอนัตตา ธรรมที่เฮาเรียนอยู่นี่มันบ่แม่นตั้งแต่แล้วว่าความรู้สึกนี่ล่ะที่ว่าเพิ่นว่าความรู้สึกนึกคิดมันเป็นมายากล มันเป็นอนัตตานี่ เพิ่นจังให้เฮามาเรียนสมมุตินะสมมุติบัญญัติ ให้เฮามาเรียนเพราะว่าจิตมันสร้างจิตสังขารนี่มันสร้างขึ้นมาเฮ็ดให้เฮาทุกข์เออมันบ่แม่นแต่ทุกข์ธรรมดาเด้ อยู่ๆนี่ทุกข์ทั้งกายทั้งใจ กายนี่มันก็เป็นของมันอยู่แล้วนี่ แต่มันยามมันสำบายมันก็สำบายอยู่ดอกเออ เป็นจังไงเบิ่ง เบิ่งทุกอย่างแล้วเบิ่งอะจนว่ามันป่องน่ะจนว่ามันเกิดความชำนิชำนาญเออ บ่ต้องไปหาไปเหาะเหินเดินอากาศยังว่าอยากเหาะก็ยากยังมีเงินซื้ออัน ตั๋วเครื่องบินก็ได้เหาะแล้วข้อยก็ได้เหาะหลายรอบอยู่ เหาะไปภูเก็ตแหน่ไปสุราษฎร์ไปนั่นไปนี่แหน่ ก็ไปกรุงเทพบางทีก็ได้ไปแต่เช้าแล้วล่ะซุมื้อนี้บ่ได้นั่นละเป็นพระแล้ว เป็นพระแบบบ้านๆนั่นนะ แต่ก็บ่แน่ดอกอาจสิ มีโอกาสได้ลงไปไต่จักรอบเพราะว่าน้าโทรมากวนอยู่ อยากให้ลงไปอยู่อยากให้ลงไปยามอะนะนั่งเครื่องบินลงไป
น่าได้น่าเจนน่าเจน
แม่น นั่งเครื่องบินลงไปไปนั่งไปสองเที่ยวล่ะจะนั่งจากขอนแก่นนี่ไปลงกรุงเทพจากกรุงเทพไปลงบ่ไปลงภูเก็ตก็ไปลงสุราษฎร์ก็ได้ เบิ่งก่อนนะ บ่ใครอยากเดินทางดอกอยู่ง่ายๆเบื่อแล้วซุมื้อนี้ไปไปเห็นมาหมดแล้วไปไสก็มีแต่ดินกับน้ำอยู่คือเก่าอยู่นั่นแหม
ไปแน่แต่ละหาเขา
แม่นไปตื่น
ลูกหลานอยากให้ไปคุยไปโปรด
ไปเผยไปแพร่ซื่อนะไปก็ได้
ไปแค่นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเด้
คือยังไปธุดงค์มันไป ยังว่ามามาฝึก เรื่องพวกหมู่นี้ลูกเต้าเล่าหลานนี่บ่แม่นว่าเห็นเขาดื้อจั่งซี้ บ่เป็นหยังนี่มาวัดบ่มีลูกเต้าเล่าหลานผู้ใดบ่ดื้อ มาอดเอาเขาเป็นหยังก็หยัง เดี๋ยวก็เป็นของเดี๋ยวรู้เรื่องของเขาน่ะนะ บางทีมัน เล่งใส่ก้นไปถือกระบงตามันก็มีคือกันนี่บางทีมันทุกข์มาพ้อมาฟังอันนั้นฟังอันนี้บางทีมันจำได้น่ะนะ ฟังก็ยังสิบ่จำก็ซื่อเดะคนคันเกิดความสงบเข้ามานี่เวลามันเหงามานี่เนาะ คิดพ้ออย่างอาตมาคิดพ้อตอนยามอกหักแต่สมัยเป็นบ่าวแต่กี้เนาะ ฟังเพลงใดมันก็อินไปหมดเอาโลดมันทำมาม่วนตายมันแท้ <laughs> ปันเข้ากับชีวิตเจ้าของมันนึกถูกยามมันถูกแนวมันนึกถูกกันมันเข้ากันมันนึกเข้านั่นนะมันมีระบบอัตโนมัติอย่าไปดิ้นกับมันมันคักหลายยามวางได้ก็วาง มันมัน แนวมันสำคัญมันก็มีแต่ว่ามันสำคัญที่ว่าเฮารู้จักคุณรู้จักโทษประโยชน์บ่คันเฮาเข้าใจมันแล้วเฮาก็วางมันลงนะให้มันว่าง นิพพานจริงๆน่ะมันคือความว่างนั่นน่ะจริงๆเพิ่นบ่ให้แปลดอก ชื่อสมมุติขึ้นมาดอกคือสมมุติเพิ่นแปลมาเป็นบ้านเฮาซื่อดอกให้มันได้เข้าใจสื่อสารกันซื่อๆระบบสื่อสารนี่มันจะเข้าใจยากการแสดงธรรมนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเดะรู้อยู่ดอกรู้แล้วล่ะเพราะปานนั้นล่ะเว้าไปแล้วก็ได้นั่นล่ะ <laughs> แม่นบ่แม่นี่ เว้าแล้วก็ซ้ำเป่าปี่ใส่หูควายลางเที่ยก็ได้ ก็แล้วแต่ก็ยังดีอยู่นี่มีผู้เตือนกันนี่อยู่ในโลกนี่มีแต่แนวเตือนกันนี่ บางที่ก็โตเฮาแน่บางที่ก็มีหมู่มีคณะมีกัลยาณมิตรเนี่ยตักเตือนกันพี่อานาอาเฮานี่ล่ะตักเตือนกัน อันนั้นเด้อบ่ดีแนะนำกันเฮามองได้หลายมุมอย่าไปว่าโอ้ยคือดูถูกกูแท้น่ะนะคันอีโก้ขึ้นมาละบาดนี้เออ คันคำว่าอวดโตขึ้นมาละแม่นแล้วเนาะอวดดีแข่งดีกันเออ มันเป็นของมันหากโมทนาบุญนำสุขทุกคนนะนั่งเรื่องนี้นะครับ รับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปก็แล้วกันนะ